ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับคุณก๊อฟเปิดการ์ดนะครับผม อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ เพื่อนๆ หลายๆคนของผมเนี่ย แล้วก็คนที่ inbox มาคุยกับผมเนี่ย สอบถามเข้ามาเยอะมาก เนื่องจากว่าหลายๆท่านเนี่ยไม่เคยสะสมการ์ดกีฬาหรือว่าเล่นการ์ดบอล แล้วสนใจจะเริ่มเก็บเนี่ย พอเขาเริ่มหาข้อมูลมา เขาก็เจอจะเจอกับคำถามที่ว่า เอ๊ะ เอ่ยการเล่นเบรกคืออะไร เบรกการ์ดคืออะไร แล้วก็วิธีการหาการ์ดฟุตบอลหรือการ์ดกีฬาต่างๆเนี่ยมันทำยังไง มีคนถามผมมาเยอะมากเลยในในสำหรับ เอ่อนักสะสมใหม่หลายๆคนเนี่ยครับผมวันนี้ก็เลยถือโอกาสว่าไหนๆจะมีคนถามผมเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย ผมก็เลยทำคลิปเป็น YouTube ลงมาเลยดีกว่า ให้สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยครับผมเข้ามาลองฟังกันดูแล้วก็ จะได้แบบว่าเข้าใจแล้วก็รู้ว่าเออการเบรกการ์ดคืออะไร การสะสมการ์ดบอลคืออะไรครับผมก็ก่อนอื่นต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเนื่องจากการ์ดการ์ดกีฬาเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันบูมมากๆแล้ว มันเลยทำให้ราคาของตัวการ์ดเนี่ยต่อกล่องเนี่ยมันแพงสูงขึ้นมามาก จนเราเนี่ยแทบจะซื้อไม่ไหวเลย ซึ่งทำให้ ราคา กล่องเนี่ยมันแพงเราซื้อไม่ไหวแล้วเนี่ย เราก็เลยใช้วิธีการเบรกการ์ดกัน เพื่อที่จะทำให้เราได้การ์ดเนี่ยในทีมหรือใน นักเตะที่เราต้องการขึ้นมาเนี่ยนะครับผม เข้ามาในนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ก็เลยจะมาเล่าถึงเรื่องของการเบรกการ์ดให้ฟังกันว่า เวลาเราสะสมการ์ดบอลเนี่ย เราจะเจอวิธีการเบรกการ์ดเนี่ยกี่ประเภท แล้วก็พอเราเจอแล้วเราจะอาจจะงงๆแรกๆว่าเฮ้ยมันคืออะไร พี วาย พี พี วาย ที เอ่อ Random Pack Random Team เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ที่ผมเล่นเบรกมาในหลายๆที่ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศเองนะครับผมก็ มีรูปแบบการเล่นเบรกเนี่ยมีแบบไหนบ้าง ในนี้ผมก็ลองสรุปมาคร่าวๆ แล้วก็เล่าให้ฟังถึงข้อดีข้อเสียของในวิธีการเบรกการ์ดในแต่ละวิธีแล้วก็ สิ่งที่ควรรู้หรือสิ่งที่ เอ่อต้องทำในการเล่นเบรกในแต่ละอันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับในเบรกนี้ก็สำหรับเป็นให้มือใหม่ที่ต้องการสนใจเบรกเนี่ยเอาไว้ ศึกษากันละกันครับเป็นข้อมูลความรู้พื้นฐานก่อนที่จะไปเล่นเบรกกัน โดยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปดีๆต่อไปให้ดูกันนะครับผม เริ่มแรกเลยมาเล่าถึงเรื่องของการเบรกการ์ดก่อนเลย การเบรกการ์ดคืออะไรก็คือสมมุติยกตัวอย่างง่ายๆว่า มีการ์ดกล่องหนึ่งเนี่ยสมมติเป็นการ์ดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วกันยี่สิบทีมเนี่ย กล่องนึงเนี่ยราคาสูงมาก แล้วเราไม่ได้ต้องการทีมทุกทีม เราต้องการแค่สมมติบางคนต้องการจองแค่แมนยู ต้องการแค่แมนซิตี้ หรือต้องการแค่เชลซีลิเวอร์พูลก็แล้วแต่เนี่ย แทนที่เราจะไปซื้อกล่องนึงเนี่ยราคาเช่น หนึ่งพัน บาทเนี่ย สมมตินะครับ หนึ่งพัน บาทมาเนี่ย เราได้ ยี่สิบ ทีมอะ สู้เรามาเล่นเบรกรวมกันดีกว่า แล้วก็เลือกเฉพาะทีมที่เราต้องการหรือผู้เล่นที่เราต้องการ คือยกตัวอย่างเช่น Breaker เนี่ยเขาจะมีกล่องการ์ดฟุตบอลนะครับ สมมุติยกตัวอย่างเช่น สี่ กล่องแล้วกัน อ่ะผมยกตัวอย่าง สี่ กล่อง มารวมกัน สี่ กล่อง แล้วก็เปิดให้จองเป็น spot เขาเรียกว่า spot ก็คือเขาก็จะ list เป็นทีมมาเลย เป็นทีมหรือเป็นรูปแบบต่างๆมา มาเช่น อ่า มีลิเวอร์พูล มีแมนยู มีแมนซิตี้ มีเชลซี มีอาร์เซนอล ถ้าเราเปิดทั้ง สี่ กล่องนี้ออกมาแล้วเนี่ย สมมุติว่าผมจองลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลผมจองจ่ายเงินค่า spot ซื้อลิเวอร์พูลไปแล้วเนี่ย ถ้าทั้ง สี่ กล่องเนี่ยเปิดออกมาแล้วเนี่ย ได้การ์ดลิเวอร์พูลอะไรใบอะไรก็แล้วแต่จะเป็นลายเซ็นหรือใบธรรมดาหรือใบ parallel ก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะเป็นของผมหมด เหมือนพูดง่ายๆก็คือเราแชร์ค่ากล่องกัน ด้วยด้วยใช้วิธีการเลือกทีม หรือเลือกซอง หรือเลือกผู้เล่นต่างๆเนี่ย แล้วมาหารกันเป็นค่าค่า spot เข้าไป เพื่อที่ทำให้เราอะได้การ์ดในทีมที่เราต้องการนั้นๆ อย่างตัวยกตัวอย่างอย่างที่ให้ผมดูเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วในการเบรกเนี่ยมันก็มีหลายที่มากทั้งในกลุ่มใน Facebook ใน ไลน์ ก็มีในเว็บไซต์ต่างประเทศอะไรก็มีเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้ก็ก็ยกตัวอย่างภาพให้ดูเช่นแบบเห็นไหม Breaker เขาจะมีแบบเอ้ยผมมีมาสี่กล่องนะ เดี๋ยวผมจะเปิดเบรก เดี๋ยวตอนสองทุ่มเนี่ยผมจะ list รายชื่อทีมเลยแล้วก็ราคา ก็ใครสนใจก็มาจองกันครับ พอครบ ยี่สิบ ทีมเต็มปั๊บ ตามจำนวนมูลค่าของกล่องที่ Breaker เขาตั้งไว้แล้วเนี่ย ก็เปิดกล่องกัน แล้วก็มาลุ้นกัน แล้วก็ได้อะไรก็จะมาเป็นของเราครับ อันนี้ก็เหมือนกับเราหารกันเพื่อที่จะมาเปิดกล่องการ์ดกีฬาต่างๆนี่เอง จริงๆ logic นี้ก็ใช้ได้กับกีฬาหลายประเภทเลยครับ แทบจะทุกประเภทเลยครับ อันนี้ก็คือเบื้องต้นพื้นฐานง่ายๆทำความเข้าใจกับการเบรกการ์ดก่อนครับ ต่อไปจากประสบการณ์ที่เล่นมาเนี่ย ผมลองวิเคราะห์ลองมาแยกดูว่าการเล่นเบรกมันมีกี่ประเภทบ้างที่เราจะเจอกันบ่อยๆนะครับผมก็ผมลองแยกมาหกประเภทตามความเจอบ่อยของเรา อันแรกคือ pick your team pick your player อันที่สองคือ pick your team filler หรือ pick your player filler ก็แล้วแต่ อันที่สามเป็น random team random pack random number แล้วก็ draft pick ซึ่งหลักๆเนี่ยผมลองแยกมาเนี่ยเจอด้วยกันหกประเภท โดยผมอ่ะก็จะวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียจุดแข็งจุดอ่อน แล้วก็ skill ที่จะต้องใช้ในการเล่นเบรกในแต่ละแต่ละประเภทให้ดูกันขำๆ อันนี้เป็นแบบว่าตามตามไอเดียผมเองนะ ตามประสบการณ์ที่ผมผมเองว่าควรจะมี skill อะไรในด้านไหนบ้างนะครับอ่าเริ่มที่อันแรกก่อนเลย อันแรกคือ pick your team พี วาย พี หรือ พี วาย ที อันเนี้ยจะเจอบ่อยที่สุด ยกตัวอย่างเช่นอ่า Breaker Breaker คือผู้ที่เป็นจะเป็นเจ้าของกล่องเนี่ย Breaker เอาการ์ดมาลงกล่องหนึ่งพรีเมียร์ลีกยี่สิบ ทีม เขาก็จะ list รายชื่อของทั้ง ยี่สิบ ทีมเนี่ยลงมาเลย เป็น ยี่สิบ ทีมเลย แล้วก็มีราคาของแต่ละทีมเนี่ยกำหนดไว้ ยกตัวอย่างผมเอาตัวอย่างของของบางเพจให้ดูครับผม เพจหลงจู้อ่ะครับผม ก็อย่างเช่นอาร์เซนอล สามพัน แอสตันวิลล่า พันสี่ร้อย ไบรตัน สี่พันสี่ร้อย เบอร์ลี่ สี่ร้อย อย่างเงี้ยครับ แต่ละทีมเนี่ย rate ราคาก็จะไม่เท่ากันตามแต่ว่า checklist การ์ดที่มีความนิยมเนี่ยมากน้อยในแต่ละทีมก็จะราคาต่างกันครับผม เขาก็จะ list ราคามาให้ พอถึงเวลาเขาเปิดให้ลงเบรกอย่างเงี้ยครับผม เปิดให้ลงเบรกปั๊บ เราก็ไปจอง เช่น ผมจองลิเวอร์พูล อ่า ผมจองแมนยู ผมจองเบอร์ลี่ ผมจองอาร์เซนอล เราก็จะจอง จองสมมุติว่า สมมุติว่าเราจองอาร์เซนอลเนี่ยครับผม สามพันแปดร้อย เราก็จะชำระให้กับ Breaker ไป สามพันแปดร้อย บาท พอครบทั้ง ยี่สิบ ทีมแล้วเนี่ย เราก็จะทำการเปิดกล่อง Breaker จะเป็นทำการไลฟ์เปิดกล่องให้ดู แล้วก็การ์ดอะไรที่เป็นอาร์เซนอลของเราเนี่ย ก็จะเป็นของเราทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการ์ดลายเซ็นการ์ดอะไรก็แล้วแต่ ก็จะเป็นของเราหมด แต่ถ้าเป็นของทีมอื่นก็จะไม่ใช่ของเราแหละ ก็จะเป็นของคนที่เขาลง spot นั้นๆ ก็เหมือนกับเราเหมาทีมทีมนั้นในกล่องกล่องนั้นครับผม เหมาะสำหรับอะไร คนที่เล่น พี วาย พี พี วาย ที เนี่ย เหมาะสำหรับคนที่มีเป้าหมายแน่นอนที่ชัดเจนเลย คือฉันต้องการที่จะเปิดกล่องหาลิเวอร์พูล อย่างผมเนี่ยหาลิเวอร์พูล ผมก็จะลงเลย ลงทีมลิเวอร์พูลอย่างเดียว เพื่อที่จะให้ได้แต่การ์ดลิเวอร์พูลที่ผมสะสม หรือบางคนเก็งว่า เฮ้ย ฉันชอบมาร์ติเนลลี่ของอาร์เซนอลนะ ฉันจะลงมาร์ติเนลลี่ลงอาร์เซนอลให้ได้ เพราะว่าฉันอยากจะได้ตัวนี้ หรือชอบทีมอะไรก็จะลงไป ซึ่งการเล่น พี วาย พี พี วาย ที เนี่ย ย่อๆ คือ พี วาย พี พี วาย ที เนี่ย Pick Your Team Pick Your Player เนี่ย เป็นการเล่นพื้นฐานที่เราต้องเข้าใจก่อนเลยว่า เอ่อ เราต้องการอะไร เราต้องการจะมาเก็บหาอะไร บางคนอยากจะได้แค่แบบใบลายเซ็น เราก็ไปดูว่า เฮ้ย อ่า ชุดไหน ทีมไหนมีลายเซ็นออกเยอะ เราก็ไปลงทีมนั้น ก็ว่ากันไป ซึ่งการเล่น พี วาย ที พี วาย ที เนี่ย ผมแบ่ง แบ่งคะแนนความเหมาะสมก็คือระดับ budget คือระดับปานกลาง คืออยู่ที่ราคาของ checklist ในแต่ละทีมนั้นๆ ในชุดชุดนั้นนะครับผม ก็ budget อาจจะ C ผมให้คะแนนแค่ C โชคดี คุณต้องโชคดีในระดับ B คือในเมื่อคุณเหมากล่องแล้วอ่ะ มันก็คง คง คุณคงไม่ต้องโชคดีที่สุดละ เพราะยังไงคุณได้การ์ดอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าการ์ดที่ออกอ่ะ มันจะเป็น parallel หรือเปล่า หรือมันจะเป็นลายเซ็นหรือเปล่า หรือมันจะเป็นแค่ base ธรรมดา เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะใช้ skill ความโชคดีเนี่ยแค่ B พอ ส่วน skill ความรู้ know how checklist สำคัญเนี่ย อันนี้ผมให้ A คือคนที่จะเล่น พี วาย พี พี วาย ที แล้วค่อนข้างที่จะออกฮิตออกดี แบบว่า เอ้ย คนนู้นออกดีจังเลยอะไรเงี้ย อย่างน้อยๆอ่ะ เขาต้องศึกษา checklist หรือดูเบรกเยอะมากพอสมควรที่จะเห็นว่าการ์ดใบไหนเป็น case hit ใบไหนเป็นใบที่ออกบ่อย ใบไหนคือนานๆออกที ใบไหนออกยากมากเนี่ย เขาจะรู้แล้วว่า rate ในการออกของทีมในแต่ละเคสในแต่ละกล่องที่เปิดมาเป็นยังไงเนี่ย แล้วเขาก็จะค่อนข้างเลือกที่จะได้ค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงหรือแม่นยำอันเนี้ยเพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย พี วาย พี พี วาย ที เนี่ยจะใช้ skill ในการเรียนรู้เนี่ยค่อนข้างจะพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคืออยากให้เช็คดู checklist ของแต่ละรุ่นที่เราไปเล่น เพราะว่าเราจะได้รู้บางทีเราลงมาเฮ้ยฉันไม่ได้เลยเลยทั้งที่เราไม่ได้ดู checklist เลย อย่างลิเวอร์พูลอย่างเงี้ยอ่ะสมมติบางทีไปลงเฮ้ยไม่ได้เลยเลย แต่ที่ไหนได้จริงๆแล้วมันไม่มีลายเซ็นนะ มันไม่มีอะไรเลย มันมี base อยู่สามใบห้าใบเอง มี insert อีกใบเดียวเองอย่างเงี้ยมันก็โอกาสที่ออกน้อย อันนี้ก็จะเป็น พี วาย ที พี วาย พี ครับผม อันนี้ก็จะเป็นการเล่นเบรกอย่างแรกที่ค่อนข้างที่สำคัญครับ แบบต่อไปเป็น Pick Your Team Filler อ่า อันเนี้ยก็คือแตกย่อยออกมาบางทีอ่ะเราจะเห็นว่า spot หรือบางชุดการ์ดบางบางเซตการ์ดที่มีราคาสูงๆ อย่าง Immaculate Impeccable หรือการ์ดชุดแพงๆเนี่ย บางทีเขานอกจากจะแยกทีมแล้วอ่ะ บางทีเขามี filler แยกย่อยมาเป็น player เข้ามาให้อีก ซึ่ง player เข้ามาอีกนั่นหมายความว่ายกตัวอย่างเช่น ผมยกตัวอย่างอย่างนี้คืออย่างเมสซี่อย่างเงี้ย เราเลือกเมสซี่อาร์เจนตินาในอาร์เจนตินาเนี่ยในทีมอาร์เจนตินาก็จะมีแยกมาอีกเป็นเมสซี่อาร์เจนติเมสซี่เป็น other คือถ้าเราเลือกเมสซี่เนี่ยในใน filler ของอาร์เจนตินาเนี่ยแปลว่าเราจะได้แค่เมสซี่ของอาร์เจนตินาเท่านั้น สมมุติว่า Breaker เปิดมาเป็นเมสซี่อยู่ในเสื้อของปารีสเราไม่ได้นะ เราจะได้แค่เมสซี่ของอาร์เจนตินาเท่านั้น หรือเบคแฮมอ่ะหรือโรนัลโดเนี่ยที่เราจะเจอเยอะๆคือโรนัลโดเมสซี่เนี่ยสองตัวเนี้ยจะเจอเยอะ แล้วก็อ่าเบรกที่มันเป็นมีทั้งทีมชาติและสโมสรรวมกันเนี่ยจะมีเจออย่างนี้ค่อนข้างสูงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้เราดูดีๆ แล้วก็เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ตามหา พี ซี ฉันจะหาโรนัลโดเสื้อโปรตุเกสฉันจะหาเมสซี่อาร์เจนตินาเนี่ยครับเราลงเบรกอย่างเงี้ยคือเราจิ้มได้เลยว่าเราต้องการที่จะเล่นหาเบคแฮมหาเมสซี่หาโรนัลโดเท่านั้นเนี่ยเราก็จิ้ม พี วาย ที หรือ พี วาย พี Filler ไปเลยจิ้มไปเลยเป็นตัวไปเลย ซึ่งเบเกอร์เขาก็จะแยกมาให้สำหรับตัวที่มันมีโอกาสที่จะเป็นตัวฮิตสูง แต่โอกาสที่จะได้เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าคุณอย่าลืมว่าการที่คุณลงเบรกเนี่ยการที่สมมุติว่าคุณลงเมสซี่อาร์เจนตินาเนี่ยเปิดได้เมสเปิดได้อาร์เจนตินายังไม่รู้นะว่าคุณจะได้เมสซี่หรือเปล่า ต้องมาลุ้นอีกต่อว่าจะเป็นเมสซี่อาร์เจนตินาอีกหรือเปล่า ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ดู checklist มาแล้วล่ะว่าเฮ้ยใบเนี้ยเป็นเกรดฮิตนะ โอกาสที่มันจะออกมันจะเป็นหนึ่งในสิบหนึ่งในยี่สิบอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ฉันต้องการที่จะเก็บ พี ซี ตัวนี้เลย ฉันต้องการโรนัลโดโดยเฉพาะ ฉันต้องการเมสซี่ ต้องการฮาแลนด์โดยเฉพาะเลย ก็ลงลงแบบเบรก filler ย่อยเข้าไป ซึ่งอันเนี้ย ไม่ค่อยดีต่อ budget เรา เพราะว่าเราต้องลงไปเรื่อยๆ ลงไปเพื่อตามให้มันได้มา วิธีเล่นส่วนใหญ่เขาจะลงตามตามเพื่อให้ได้มา เช่น ตามเมสซี่ไปห้าเบรกละสิบเบรกละ เราต้องตามไปเรื่อยๆ เพราะว่าสุดท้ายถ้ามันฮิตมาเนี่ย มันคุ้มกับที่เราลงทุนไป skill โชคดีต้องสูงมาก คือคุณต้องโชคดีมาก เพราะว่ากว่ามันจะฮิตมาโดนคุณเนี่ย คุณต้องใจแข็งตามไปตลอด จนกว่ามันจะเจอมันขึ้นมา นอกจากคุณจะลงไปครั้งสองครั้งแล้วเจอเลยอย่างเนี้ยถือว่าก็คุณโชคดีมาก แล้วก็ skill ก็คือคุณต้องรู้ checklist หน่อย คุณต้องรู้ checklist พอสมควร แต่ว่าอันเนี้ยคือคุณก็เจาะไปแค่ตัวที่คุณจะเล่นแล้ว คุณก็จะรู้แล้วโอกาสมันออกเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะศึกษาตัว checklist บ้าง อันต่อไปอันนี้ก็เจอเยอะในบ้านเราหลาย ๆ breaker ก็ชอบทำอันนี้ เพราะว่าง่ายแล้วก็ budget ใช้ budget น้อยคือ Random Team Random Team หมายความว่าสมมุติยกตัวอย่างเช่น ผมชอบยกตัวอย่างพรีเมียร์ลีกแล้วกันง่ายดี ยี่สิบ ทีม เปิด สี่ กล่อง Prizm อ่าลง Random Team ยี่สิบ spot spot ละ xx บาท อย่างยกตัวอย่างเช่น อย่างนี้ที่ผมยกมาเป็นฟูเตล่าเงี้ยฟูเตล่าเขาจะมีประมาณ สามสิบ สามสิบ ทีม Random Team สามสิบ Random Team เนี้ยเขาจะบอกว่า spot ละ สองพัน บาท เท่ากันหมดเลย Random Team ยี่สิบ spot หมายความว่าทุกคนน่ะจ่ายเท่ากันครับ จ่าย สองพัน บาทเท่ากันเลย แต่ว่าพอจ่ายเสร็จแล้วเนี่ย พอทุกคนจ่ายครบลงเต็มและ ยี่สิบ ยี่สิบ spot สามสิบ spot แล้วเนี่ย random เรามา random ทีมก่อนเปิด ก่อนจะเปิดกล่องเนี่ย breaker ก็จะ random ทีมว่าทั้ง สามสิบ คนที่ลงไปอ่ะ สุ่มทีมก่อนเลยว่าคุณได้ทีมอะไร เช่น บางคนได้บราซิล อังกฤษฝรั่งเศสเอ่อเม็กซิโก ลงไปก่อน แล้วสุดท้ายถึงจะมาเปิดกัน ซึ่งความสนุกอันเนี้ยคือข้อดีข้อดีเลยนะ คือใช้งบที่น้อย แต่โอกาสที่คุณจะฮิตทีมใหญ่ๆสูง เช่น ทุกคนจ่าย สองพัน เท่ากัน แต่สมมุติว่าฉัน random ได้บราซิล อังกฤษ ฝรั่งเศสเนี่ย แปลว่าฉันมีโอกาสที่จะฮิตสูงได้ใบที่มันแพงเกินค่า spot ที่ฉันลงไปแล้วล่ะ ก็คนชอบเล่นเพราะว่าลงทุนค่อนข้างที่จะน้อยหน่อย แล้วก็แต่มันก็จะใช้ดวงสองเด้ง คือดวงอย่างแรกคือเราต้องดวง random ทีมให้ได้ดีก่อน พอ random ทีมให้ได้ดีเสร็จปั๊บ เราต้องมาลุ้นให้ breaker เปิดได้ทีมที่เรา random ไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยเท่าที่ผมสังเกตนะ บ้านเราชอบเล่นอะไรนี้มากเลยคือ random เพราะว่า budget น้อยแล้วก็โอกาสฮิตสูงในราคาที่ต่ำครับผมเนี่ย budget ผมเลยให้คะแนน B ก็คือใช้ budget น้อยหน่อย คือฉันไม่ต้องลงเต็มทีม ฉันลงแค่แบบสุ่มทีมมาเลยอ่าแต่ว่าฉันก็ต้องโชคดีในระดับระดับระดับหนึ่งเลยนะ คือฉันต้อง random สองสองรอบเลยนะ แต่ยังดีคือไม่ว่าคุณจะ random รอบแรกได้อะไร มันก็ยังได้ทีมที่มีโอกาสได้ลุ้นทุกทุกคนเหมือนกัน เพียงแต่ว่าคุณจะลุ้นได้อะไรเท่านั้นเอง แล้วก็ skill ไม่ต้องอันนี้ เพราะว่ามัน random random คุณแค่ลง spot แล้วก็มาลุ้นว่าคุณจะได้อะไรเท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นหนึ่ง spot ที่ หนึ่งการเล่นเบรกที่เราจะเจอเยอะสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยเข้าไปก็จะเจอ กัน อันต่อไปอันนี้เป็น Random Pack ใกล้เคียงกับ Random Team เมื่อกี้ เมื่อกี้คือเราลง spot แล้วก็สุ่มทีมแล้วค่อยเปิด อันนี้คือต่างกันคือ อันนี้คือ Random Pack เลย Breaker ไม่ต้องทำอะไรมาก สมมติว่าซื้อกล่องการ์ดมากล่องหนึ่งมี สิบสอง ใบ สิบสอง ซอง ในกล่องเนี้ยมีทั้งหมด สิบสอง ซอง Breaker ก็บอกเลย ซองละ XX บาท เช่นซองละร้อย ใครสนใจลงชื่อเลย ก็ลงชื่อไป สิบสอง คน พอ สิบสอง คนปั๊บ ก็ Random ซอง อันนี้คือ Random ซองก่อนเลย แล้วก็แปะชื่อบนซอง แล้วก็เปิดมา คือซองนี้เป็น คุณเป็นเจ้าของนะ เปิดได้อะไรในซองนี้ก็เป็นของคุณ เป็นของคุณ เป็นของคุณ อันนี้ อันนี้จะเข้าใจง่ายสุด เพราะเหมือนคุณหารกล่องกันอะ Breaker เป็นคนเป็นเจ้าภาพซื้อกล่องมา แล้วคุณก็หารกัน สิบสอง คนมาเปิด อันนี้ยกตัวอย่างเช่น อย่าง อย่างตัวที่เขาจะนิยมเล่นกันก็จะเป็นอย่างพวกกล่องที่มันค่อนข้างที่จะ แพงหน่อย ก็ ก็น่าเล่นอย่างเนี่ย อันนี้จะเป็น Star Wars เป็น เป็น Metalwork อย่างเงี้ยครับ มันจะเป็น mini box เนี่ยครับผม มี mini box ให้ก็กล่องละ สามพันแปดร้อย แทนที่จะไปซื้อทั้งกล่องอะ ทั้งเคทั้งกล่อง สี่ อันอะ หมื่นสองพัน เนี่ย เราก็มาแยกกันสุ่มกัน สี่ คน คนละ สามพันแปดร้อย มาเปิดกันคนละกล่องเล็กดีกว่า มาลุ้นกันครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ ไม่ได้เน้นว่าฉันจะหาทีมอะไรเป็นพิเศษ หรือผู้เล่นคนไหนเป็นพิเศษ ฉันอยากจะลุ้นว่าให้ฮิต หนึ่งในกล่องนี้แหละ ซึ่งโดยปกติแล้วการกีฬามันจะมีฮิตว่าการันตีหนึ่งลายเซ็นสองลายเซ็นอยู่ในซองอยู่แล้วเนี่ย ก็เหมือนความสนุกคือเราเวลาเราดูเบรกเราก็จะลุ้นแย่งกันไปว่าเราก็จะแช่งคนคนที่เปิดก่อนแล้วว่าเฮ้ยขอให้เองเปิดเกลือเปิดเกลือเปิดเกลือ เพราะถ้าคนอื่นเปิดเกลือเนี่ยของดีๆมันก็มีลุ้นมาที่เราจะเปิดได้ครับผม อันนี้ก็เป็นความสนุกเหมือนเหมือนสุ่มซองกัน แต่ว่าอันนี้เราก็จะไม่ได้เน้นตัวผู้เล่นหรือทีมอะไรเป็นพิเศษ เราก็เน้นแค่ว่าเราอยากจะฮิต ฮิตของกล่องนั้นๆน่ะมาเป็นเราให้ได้ ซึ่ง มันก็จะได้ทีมดีหรือตัวดีเลยก็ได้ หรือจริงๆก็ก็คือการันตีแล้วว่ายังไงเราได้ได้การ์ดแน่นอนแล้ว เพียงแต่ว่ามันจะเป็นซองฮิตหรือเปล่าแค่นั้นเอง budget ก็ก็ถือว่ากลางๆ อันนี้ผมให้สี่ก็คือเหมือนเราซื้อซื้อซองมาเปิดกันหารกัน จากที่เมื่อก่อนสมัยเด็กๆ หรือเมื่อก่อนเราไปร้านการ์ดแล้วเราไปซื้อซองซองอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันเลยเพียงแต่ว่ามีเจ้าภาพคนกลางมาเราเปิดพร้อมกัน budget อ่า C โชคดีก็คือ B B ก็คือเราก็ต้องโชคดีหน่อยเปิด hit skill ไม่ต้องครับ อันนี้เพราะว่ายังไงคุณได้หนึ่งซองมาเปิดเท่าๆกันอยู่แล้วครับ อันนี้ก็เป็น Random Pack Random Pack ก็เจอบ่อยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอ โปเกมอนดราก้อนบอลเนี่ย ชอบทำกัน แล้วก็การ์ดฟุตบอลก็ทำกันบ้าง เปิดซอง เปิดเป็นซองๆกันครับลุ้น เพราะว่าเอ่ออย่างเช่นการ์ดการ์ดที่ราคาไม่แพงมากเนี่ย มัน spot หนึ่งแบบหลักร้อยไม่กี่ร้อยอะร้อยสองร้อยสามร้อยเนี่ยครับ ก็เปิดเล่นกันเยอะๆ แล้วก็ลุ้นซองกันสนุกดีเหมือนแบ่งกันเปิดซองครับ แทนที่เราจะไปร้านการ์ด ข้างนอกตามห้างไปเปิดก็ มาเล่นกับเบรกมาเปิดแทน อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับ ต่อไป Random Number อันเนี้ยจะค่อนข้างเจอบ่อยในการที่เวลาเขาลง พี วาย พี พี วาย ที ในกล่องใหญ่ๆ กล่องแพงๆ ที่การ์ดทุกใบ run number หรือมี serial number อยู่บนการ์ดแล้วเนี่ย แล้วมันไม่หมด มันเหลือทีมใหญ่ๆ อย่างทีมที่แพงๆ อย่างยกตัวอย่างเช่นฟูเตล่าที่ผมยกตัวอย่างมาเงี้ยครับผมเห็นไหมมันจะเหลือคนที่เฮ้ยยังเหลือเยอรมันยังเหลือเนเธอร์แลนด์ยังเหลือเวลส์อ่ะยังไม่มีใครเอาเลย เขาเปิดเขาจองกันไป ยี่สิบ กว่าทีมแล้วเหลือแค่ สาม ทีมเอง Breaker ก็จะทำ Spot Filler Serial Number หมายความว่าเขาจะมีตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า ศูนย์ถึงเก้า อ่าใช่ศูนย์ถึงเก้า มาให้ให้คุณ แล้วก็ลุ้นกัน เช่น ลง สิบ คน คนละเท่าๆกันเลยคือ อย่างยกตัวอย่างเงี้ยครับ สิบ spot spot ละ ห้าสิบห้า เหรียญ หมายความว่าถ้าเปิดได้เยอรมนี ฮอลแลนด์ หรือเวลเนี่ย แล้วมาลุ้นกันว่าการ์ดเนี่ยเป็น serial number ลงท้ายด้วยเลขอะไรครับผม ก็จะเป็นของคนที่จองเลขนั้นๆ เช่น สมมติเราลงหนึ่งลงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปแล้วเนี่ย Breaker ก็จะ random number ให้ทีหนึ่งก่อนว่าคุณสุ่มได้ตัวเลขเบอร์นี้นะ ยกตัวอย่างเช่นผมได้เบอร์เจ็ดเราก็ต้องมาลุ้นว่าถ้าเปิดได้เยอรมันฮอลแลนด์หรือเวลอ่ะเอ้ยเยอรมันฮอลแลนด์หรือเวลนะครับเบอร์เจ็ดเนี่ยการ์ดเป็น serial number ลงท้ายด้วยเจ็ดก็จะเป็นของเรา แต่ถ้าเป็นเบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามก็จะเป็นของคนอื่นที่เขาลง serial spot number เหมือนกัน อันเนี้ยมันมีข้อดีคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเหตุการณ์ที่เจอคือ มันจะไปอยู่ใน spot ใหญ่ ๆ หรือ spot แพงๆ ที่ยังไม่มีคนลงแล้วมันราคาสูงไปเนี่ย ก็หารสิบแล้วก็มาลุ้นตัวเลขกัน โอกาสที่คุณโชคดีอ่ะคือ ต้องค่อนข้างสูงนะ คือเช่นคุณต้องโชคดีว่าออกในสามทีมที่อยู่ใน filler นี้ แล้วออกเลขลงท้ายด้วย ตัวเลขที่เราเลือกอีก มันคือสองเด้งสองเด้งที่โอกาสหนึ่งในสิบที่เราจะได้ใบนั้นๆอีก ซึ่งข้อดีคือถ้ามันเป็น spot filler สำหรับพวกทีมใหญ่ๆ อย่างโปรตุเกส บาร์เซโลนาอ่าโรนัลโด หรือฮาแลนด์หรือเอ็มบัปเป้อะไรเงี้ย โอกาสที่คุณลงไปแล้วมันออกมาแล้วมันเป็นหนึ่งในสิบเนี่ย ถ้าคุณฮิตเนี่ยมันคุ้มมากเลยนะ มันคุ้ม หรือ spot ใหญ่ๆ ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะมีการ์ดออกเยอะ คุณก็จะมีโอกาสได้การ์ดในทีมนั้นๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะตามเหมือนกัน เช่นจริงๆแล้วอ่ะอย่างเช่นเยอรมนีอย่างเงี้ยในฟูเตล่าเนี่ยออกออกเยอะ มันก็จะมีโอกาสที่คุณจะฮิตโดนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยผมก็ให้คะแนน budget เนี่ย A เลยคือ ถูกจากเดิมที่คุณต้องไปลง สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อย หรืออ่าสี่สิบ กว่าเหรียญเนี่ยคุณลงไปแค่ ห้าสิบห้า เหรียญ คุณมีโอกาสฮิตทั้ง สาม ทีมในตัวเลขนั้นๆเลยคือ budget A แต่ดวงคุณก็ต้องดวงดีเหมือนกัน ดวงคุณก็ต้องดวง A เหมือนกัน คือคุณต้องโชคดีสองต่อเลยนะ คือลุ้น filler มาเป็นหนึ่งในลุ้นทีมได้ไม่พอลุ้น filler หนึ่งในสิบมาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือดวงก็ต้องดี skill เล็กน้อย เพราะว่าลงไปเนี่ยมันวัดดวงแล้วล่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะออกมาได้เจอคุณหรือเปล่า อันนี้ก็ skill ยังไม่ต้องมากเท่าไหร่ เน้นดวงกับโชคกับ budget ครับ อันนี้อันนี้เป็นเป็นอีกอันหนึ่งที่เบเกอร์นานๆที่จะเจอทีหลังๆผมไม่ค่อยเห็นแล้วล่ะ แต่ก็เอามาเล่าให้ฟังบ้างคืออันนี้เป็น draft pick draft team หมายความว่าเป็นการเลือกลำดับการ์ดสุ่มตัวเลขสุ่มสุ่มสุ่มกัน เช่น ยกตัวอย่าง อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูอย่างหนึ่งคือสมมติยกตัวอย่างเช่นเอ่อเปิดมาแล้วก็ได้การ์ดมาห้าใบหรือสิบใบ มาเรียงเรียงวางเรียงกันเลย เช่น ยกตัวอย่าง อ่า อันนี้ อันนี้น่าจะจำจำได้แล้วเจอบ่อย คือการ์ดมาเวล การ์ดมาเวล มาเวลที่ราคาสูงๆครับ การ์ดมาเวล เปิดมาเลยห้าหกเจ็ดอ่าห้าใบ แล้วก็ลง spot ละเท่าๆกันเลย แล้วก็ random ตัวเลข สมมุติว่าผมเลือกได้เบอร์หนึ่งแปลว่าผมเลือกเป็นคนเลือกได้คนแรก อันเนี้ยผมก็จะเลือกก่อนเลยว่า ในห้าใบที่เขาเปิดมาเนี่ย ผมจะหยิบใบไหนเป็นของผม พอผมจบปั๊บคนที่สองที่ได้เบอร์สองก็มาเลือก pick ต่อ คนที่สามก็ pick ต่อจากคนที่สองอย่างนี้ไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือเป็นการ draft ข้อดีคืออันเนี้ยมันจะเป็นการที่หลักๆ จะเป็นการแชร์ spot ราคาเท่าๆกัน คล้ายๆกับที่เราลงพวก random ต่างๆเนี่ยแหละ ราคาการลงอะเท่ากัน แต่ว่าจะอยู่ที่โชคของการ random ตัวเลข pick draft แล้วล่ะว่าเราจะได้ pick ก่อนหรือ pick หลัง ถ้าเรา pick ก่อน หมายความว่าโอกาสที่เราจะได้ได้ใบแพงสุดอะมันของเราแน่นอนแหละ เราต้องเลือกใบที่แพงที่สุดอยู่แล้วล่ะ แล้วก็ใบท้ายๆมันก็จะอยู่ตามตัวเลขที่อยู่ท้ายๆ โอกาสข้อดีข้อเสียคือเหมาะสำหรับคนที่ดวงแข็งกว่าคนอื่น ถ้าเราดวงกินคนอื่น เราก็เรียบร้อยเลย เราก็เลือกได้ก่อน การที่เราเลือกได้ก่อนเนี่ย ข้อดีคือเราเลือกได้ทั้งแถวเลย เราเลือกได้ว่าเราจะเลือกอะไร ถ้าเราอยากจะได้ทีมล่างเราก็หยิบ เราจะได้ใบแพงเราก็หยิบ อันนี้คือข้อดี ส่วนข้อดีของคนที่อยู่ท้ายๆ คือบางทีอ่ะเราเลือกเราเก็บทีมที่คนไม่เอาหรือตัวที่ผู้เล่นแบบที่เขาไม่ได้หากันอ่ะ โอกาสที่ pick มันจะไปอยู่ท้ายๆให้เราเลือกอ่ะ มันก็ยังมีอยู่ แต่ว่าโอกาสมันก็จะมันก็จะไม่ได้ฮิตดีเหมือนกับคนที่อยู่แรกๆอันนั้นเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยข้อดีคือคุณได้การ์ดแน่นอนอยู่แล้วในการ draft pick แต่ว่าข้อเสียคือมันต้องมา random ตัวเลข ถ้าคุณตัวเลขได้ตัวเลขน้อยคุณก็ได้ pick ท้ายๆ คุณก็จะโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ย budget ที่ผมให้เนี่ยก็คือกลางๆ คุณคุณคุณลงแชร์เท่าๆกัน แต่ว่าคุณก็ต้องโชคดีหน่อย ที่จะหยิบได้ตัวที่มันจะแบบ เอ่อ ต้องการ แล้วก็ budget คือ budget เนี่ย จะดูที่ว่า budget กลางๆ โชคดีคือคุณต้องโชคดีค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกันนะ คือเปิดมาต้องต้องมีใบที่แบบโชคดีไม่พอคุณต้อง pick ได้ตัวเลขที่ดี skill อันนี้ skill สำคัญ คุณต้องรู้ว่าใบไหนเนี่ยแพงใบไหนถูกใบไหนหาง่ายหายาก เพราะว่าคุณจะได้ลำดับเรียงได้ว่าคุณจะควรจะเลือกอะไรก่อน อันนี้จะค่อนข้างเจอได้น้อยหน่อยแล้วในปัจจุบันนานๆจะออกมาให้เล่นกันทีในแต่ละ Breaker ครับผมแต่อันนี้ก็มาแชร์ไว้ครับ เพราะว่าเผื่อเราไปเจอหรือหัดเล่นแล้วเขาบอกเฮ้ย draft pick คืออะไรอ่ะเราจะได้รู้ครับผมครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการ draft pick ครับ ซึ่งผมสรุปทั้งหมดเนี่ยเฮ้ยเราอยากจะเล่นเบรกแล้ว เราพอรู้คร่าวๆแล้วว่าเบรกมันเล่นยังไงแล้ว ผมขอพูดถึงข้อดีข้อเสียให้ฟังของการเล่นเบรกก่อน หลายคนหลายคนที่เล่นมาสักพักหนึ่งก็เริ่มคุยกันว่าเฮ้ยข้อดีข้อเสียคืออะไรวะอ่าผมลองสรุปวิเคราะห์ให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับ ข้อดีคือมีโอกาสได้การ์ดที่ดีหายาก ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนในการที่คุณลงแค่ทีมทีมเดียว แต่โอกาสที่มันฮิตมาเป็นของคุณเนี่ย คุณคุ้มมากเลย กลับกัน ถ้าคุณไม่ฮิตคุณได้เกลือ คุณจะเสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์ ไปโดยที่มันไม่คุ้มกับการที่คุณได้กลับมา เช่น คุณลง spot บาร์เซโลนา คุณได้แต่ใบ base ตัวอะไรไม่รู้กลับมา ในราคาที่คุณจ่ายไปสูงมาก เพื่อที่จะไปลุ้นว่าคุณจะได้เมสซี่หรือเปล่า เปดี้หรือเปล่า กาวีหรือเปล่าเนี่ย มันคือการที่คุณขาดทุนสูง ข้อดีอีกอย่างคือคุณสามารถหาการที่บางทีเนี่ยในในในตลาดรองเนี่ยในท้องรองไม่มีไม่มีขาย ในตลาดรองไม่มีขายก็คือบางใบเนี่ยมันไม่โผล่มาในตลาดเลย ฉันเลยต้องไปเล่นเบรกหา เพราะว่ามันเป็น insert หรือมันเป็น parallel สีที่หายากมากๆ run ต่ำไม่มีใครออกมาขายเลย มีแต่คนเก็บหมด ก็เลยต้องมาเล่นเบรกหาเอานี่แหละ แล้วก็บางทีคือเล่นเบรกทำให้เราหาทีมที่ต้องการในงบประมาณที่ต้องการได้ อันนี้คือคือวิธีที่ผมชอบในการเล่นเบรกเพราะว่าอย่างผมเนี่ยเก็บสะสมการลิเวอร์พูลอ่ะผมก็จะไม่ไปซื้อทีมอื่นๆเท่าไหร่ ผมก็จะลงเบรกแต่ลิเวอร์พูลเพราะว่าผมต้องการหานักเตะลิเวอร์พูลมาเก็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผมไปแชร์กับคนอื่นแล้วเลือกทีมลิเวอร์พูลได้เนี่ยมันก็คือข้อดีที่ผมจะได้นักเตะหรือการที่ผมต้องการ แล้วก็ข้อดีอย่างคือผมไม่ต้องไปได้นักเตะคนอื่นทีมอื่นๆที่ผมไม่อยากได้ไม่รู้จัก ผมไม่อยากได้การ์ดเอเวอร์ตันผมไม่อยากได้การ์ดแมนยูแมนซิตี้ผมก็ไม่เอา ผมอยากได้ลิเวอร์พูลอย่างเดียวเพราะฉะนั้นผมลงเบรกครับแล้วก็ทุกการเบรกเนี่ยอย่าลืมนะครับมันมีคนได้ มันก็ต้องมีคนที่มันไม่คุ้มเกลือเป็นธรรมดา แล้วก็ในการเล่นเบรกบางทีเนี่ยอาจจะทำให้คุณแบบหัวร้อนได้คือคุณเกลือเกลือแล้วก็ลงไปอีกเล่นไปอีกบางทีมันก็ทำให้คุณเสียเงินเยอะมากๆครับ อันนี้อันนึงที่ผมอยากจะฝากให้คิดเลยในการเล่นเบรกหรือในการเล่นของสะสมคือ ถ้าขึ้นชื่อว่าของสะสมอะครับ คุณควรที่จะสะสมแล้วมีความสุข ไม่ใช่สะสมแล้วมันเป็นทุกข์บางทีคุณทุกข์ใจมากเลย ฉันไม่มีการ์ดใบนี้ ฉันอยากได้ใบนี้มาก คุณลงทุนเล่นเบรกไปเยอะมาก แต่สุดท้ายมันได้กลับมาเป็นเกลือ คุณไม่มีความสุข คุณมาต้องมาเสียเงิน จ่ายไปเป็นหมื่นๆคุณ ไม่ได้การ์ดที่คุณต้องการ หรือคุณได้มาด้วยการที่คุณแบบจ่ายไปเยอะเกินไป แล้วทำให้ชีวิตคุณมันไม่มีความสุขอะ มันก็ไม่ใช่ความสุขของการสะสมครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดสำหรับคนที่จะเข้ามาสะสมการ์ดบอลนะครับผม แน่นอนปัจจุบันมันเริ่มเป็นการลงทุนมากขึ้น แต่ว่าในการลงทุนเนี่ยคุณต้องใจรักมัน แล้วคุณก็ต้องมีความสุขกับการเล่นของมันด้วยนะครับผม คุณถึงจะมีความสุขแล้วก็อยู่กับมันได้นานๆครับผม อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ฝากไว้ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนหรือหลายๆท่านที่กำลังสนใจเข้ามาเริ่มเล่นเบรกเริ่มมาสะสมการ์ดบอลหาการ์ดบอลเก็บเนี่ยหรือการ์ดกีฬาอื่นๆเก็บนะครับผมก็แนะนำไว้เป็นข้อคิดแล้วก็เป็นเป็นวิธีการให้ดูครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเบรกเกอร์ที่เอาไว้แนะนำผู้เล่นที่จะเข้ามาเบรกใหม่ๆแล้วก็คนที่อยากจะเล่นเบรกใหม่ๆเนี่ยเข้ามาดูมาศึกษาเบื้องต้นรู้กติกาการเล่นเบรกคร่าวๆในไทยต่างประเทศกติกาก็จะไม่ต่างกันมากหรอกครับนอกจากจะมีกติกาอื่นๆเล็กๆน้อยๆก็ตามแต่ที่เบรกเกอร์เขาจะตั้งกันครับผมก็คลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบนะครับผมแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับผมก็ขอบคุณมากครับคลิปนี้ยาวหน่อยครับ